เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารทรงหล่อชิ้นส่วนสำคัญของ Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์และทรงหล่อรูปสมเด็จพระมหาธีราจารย์สำหรับชิ้นส่วนสำคัญที่ทรงเททองคือชิ้นส่วนจากพระหัตถ์ขวาที่ทำกิริยากวักเรียกฝนอันเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระพุทธรูปปางขอฝนซึ่งเป็นโครงการจัดสร้าง Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์นี้แล้วเสร็จจะประดิษฐานอยู่ที่วัดทิพย์สุคนธารามจังหวัดกาญจนบุรีพระพุทธรูปมีขนาดสูง สามสิบสอง เมตรรายล้อมด้วยสวนป่าพุทธอุทยานเหมาะสำหรับพุทธศาสนิกชนได้มาสักการะบูชาและร่วมปฏิบัติธรรมคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดในปีนี้ส่วนรูปเหมือนสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่ทรงเททองหล่อในวันนี้เมื่อแล้วเสร็จจะเชิญไปประดิษฐานณวัดทิพย์สุคนธารามและอีกองค์ประดิษฐ์ณวัดชนะสงครามเพื่อเป็นที่ระลึกและเคารพบูชาสำหรับหลับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนที่มีต่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์ผู้ริเริ่มโครงการ